สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะแล้วก็คุณครูที่อยู่ปลายทางพร้อมทั้งนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพบกันอีกครั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ วันนี้วันอะไรคะ วันพฤหัสเราเพิ่งจะเปิดเรียนกันมาแค่ กี่วันเอง แป๊บเดียวเองใช่ไหมคะ2 วันเองพรุ่งนี้ก็วันอะไรแล้วคะวันศุกร์เดี๋ยวเราก็ได้หยุดอีก2 วันแล้วนะคะแต่ว่าแล้วอากาศช่วงนี้เป็นยังไงคะ หนาว เมื่อ2 วันที่แล้วอากาศจะหนาวกว่าวันนี้ไหมคะ กว่ารู้สึกว่าวันนี้อากาศยังไม่ค่อย หนาวเท่าที่ควรแค่ยังเย็นๆแล้วก็สบายๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงฤดูหนาวแล้วเด็กๆควรทำอะไรกับตัวเองเอ่ย ควรทำอะไรคะ ควรให้ความอบอุ่นอะไรคะกับร่างกายโดยการอะไร ใส่เสื้อกันหนาวมาในตอนเช้าเพราะว่าเราออกจากบ้านกันมาทำไมคะแต่เช้าเลยนะคะแล้วเวลาเด็กๆนอนกลางคืน ควรจะใส่ด้วยไหมคะ ควรใส่เสื้อกันหนาวด้วยหรือว่าถ้าบ้านใครหนาวมากนักเรียนถุงเท้าจะมีประโยชน์กับเรามากเลย นักเรียนใส่ถุงเท้านอนจะทำให้ เป็นยังไงคะร่างกายอบอุ่นนะคะจะคลายความหนาวได้ วันนี้เด็กๆดูเมื่อตอนกลางวันเราไปทานข้าวเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นบ้างไหมคะเห็นแสงแดดของพระอาทิตย์ขึ้นหรือยัง ไม่มีเลยใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียกอะไรคะ เรียกพระอาทิตย์กันดีกว่านักเรียนคะพร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเรียกพระอาทิตย์กันนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางเรามาช่วยกันเรียกพระอาทิตย์กันหน่อยเพราะเรายังไม่ได้เห็นแสงแดดของพระอาทิตย์เลย พร้อมไหมคะ เพราะวันนี้แสงแดดแสงของพระอาทิตย์ยังไม่ได้ส่องเลย เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยพระอาทิตย์มายัง ฮะมาหรือยังคะยังไม่มาแล้วพระอาทิตย์ยิ้มแล้วเรายิ้มให้กับเพื่อนๆหรือยังคะ ไหนมองหน้าเพื่อนสิคะ หันหน้าเข้าหากันแล้วยิ้มให้กันหรือยัง ยิ้มแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรกันไปเอ่ย เรื่องอะไรคะ อะไรคะลูก โอ้โหเก่งมากเลยประโยชน์ของเทคโนโลยีไหนใครยังจำได้บ้างว่าประโยชน์ของเทคโนโลยีมีกี่ข้อ โอ้เก่งทุกคนเลย5ข้อข้อที่1อะไรเอ่ย เพื่อเพิ่มความอะไรคะสะดวกสบายในการดำรงชีวิตเอาข้อที่2ช่วยในการประหยัดพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอ้าวข้อที่3เพื่อเพิ่มผลผลิตข้อที่4เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของมนุษย์และข้อสุดท้ายคือข้อที่5 เพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่มนุษย์ แล้วเทคโนโลยี ที่อยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันของเราใครพอจะรู้จักบ้างคะ พอจะรู้จักไหมเอ่ย ไหนลองยกตัวอย่างเอาตัวอย่างอย่างกลุ่มหนึ่ง คนละ เอากลุ่มหนึ่งเอาแค่5อย่างแล้วกลุ่มสอง5อย่างแต่ว่าต้องทำไมคะ ต้องไม่ซ้ำกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง จิรเมธอะไรคะ จิรเมธบอกว่าโน้ตบุ๊กจำให้ดีนะกลุ่มที่สองเราห้ามซ้ำนะคะ โฟนอะไรอีก โน้ตบุ๊ก iPhone โทรทัศน์3แล้วเหลืออีก2อะไรคะ โทรศัพท์4แล้ว โทร โอ้โหเก่งมากเลยเครื่องนำพาใครคะ นำพาเราลงท้องน้ำเลย กลุ่มที่สองทราบหรือยังเอ่ยต้องไม่ซ้ำกับกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่สองอะไรคะลูกสุชาติอะไรคะ โอ้โหไม่เหมือนใครเลยเป็นยังไง อะไรอีกคะ ในเทน กระติกน้ำร้อนไม่เหมือนเพื่อนด้วยโอ้โหไอเดียบรรเจิดอ้วนอะไรลูก อะไรนะคะ อะไรนะคะลูกเอามาให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งอะไร ให้โอกาสเพื่อนช่วยสิอะไรลูก อะไร เครื่องปริ้นเหลืออีกสอง iPad เพื่อนตอบไปแล้ว อะไรลูก เครื่องดูดฝุ่นเก่งมากเลยนาย อะไรครับ โอ้โห ไฮเทคมากเลย PSP คุณครูยังไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไรคุณครูต้องถามพี่เขามันคืออะไรอะลูก โอ้โห เก่งมากเลยรู้ไปถึงนู่นเลยเทคโนโลยีหนึ่งเกมของเกมอันนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจะมีอยู่ที่ไหนคะ รอบๆตัวเราใช่ไหมคะ มีอยู่รอบๆตัวเราเพื่ออะไรลูก เพื่อที่จะสนองอะไรเราคะ สนองความสะดวกสบายสนองความต้องการของใครด้วย ของมนุษย์เราเก่งมากเลยค่ะและในชั่วโมงนี้นะคะ เราเรียนรู้ถึงเรื่องประโยชน์ของเทคโนโลยีไปแล้วในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้ถึง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนของกระบวนการเทคโนโลยี นะคะขั้นตอนของกระบวนการเทคโนโลยี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ขั้นตอนเนี่ยของกระบวนการเทคโนโลยีเนี่ยมันมีอยู่กี่ทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะคะ เด็กๆเขียนวันที่หรือยังเอ่ย เขียนยังคะลูก เขียนแล้วนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางเขียนวันที่หรือยังคะ ถ้าเด็กๆเขียนแล้ว นักเรียนขึ้นนะคะกลางหน้ากระดาษด้วยว่าขั้นตอนของกระบวนการเทคโนโลยี ขึ้นที่กลางหน้ากระดาษเลยนะคะว่าขั้นตอน ของกระบวนการเทคโนโลยี เสร็จไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขั้นตอนที่หนึ่งคือ